คลุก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 คนคนคนให้เข้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกบ่ายวันเสาร์นะคะ พบกับรายการธนา...พาเข้าครัว เป็นรายการที่จะพาคุณนะคะ เข้าครัวทำอาหารเมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะ สำหรับเสาร์นี้นะคะ เราจะพาไปทำเมนูยำไข่เค็มกุ้งขาวมันแห้งสไตล์ธนาค่ะ ถูกใจสายยำสายแซ่บกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ยำไข่เค็มกุ้งขาวมันแห้งสไตล์ธนา เป็นเมนูที่มีรสชาติเผ็ดหวานมันเค็มและเปรี้ยว มีความพอเหมาะระหว่างไข่เค็มและกุ้งแห้ง มีวิตามินและโปรตีนจากไข่และกุ้งรวมถึงสารอาหารจากส่วนผสมอื่นๆด้วยค่ะ ประโยชน์ของยำไข่เค็มกุ้งขาวมันแห้งสไตล์ธนา มีสารอาหารหลากหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงดังนี้ค่ะ คุณค่าทางโภชนาการหลักของไข่เค็มมีดังนี้ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีสำหรับการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อของร่างกาย ไข่มีไขมันที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะไขมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวและโอเมก้า 3 ที่มีผลดีต่อการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและสมอง ไข่มีวิตามิน A D และธาตุเหล็ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของร่างกาย ส่วนกุ้งแห้งมีสารอาหารดังนี้ มีโปรตีนสูง มีกรดไขมันโอเมก้า 3 เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของหัวใจและสมอง มีสารอาหารเสริมแร่ธาตุต่างๆ เช่น แมกนีเซียม โซเดียม และโพแทสเซียม ที่มีความสำคัญต่อการทำงานของร่างกาย มีไอโอดีน ช่วยป้องกันโรคเอ๋อและคอหอยพอก วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ส่วนผสมหลักเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กุ้งขาวมันแห้งจากธนาพรีเมียมค่ะ ไข่เค็ม ผักชี น้ำตาลทราย น้ำปลา หอมแดงซอย พริกขี้หนูซอย น้ำมะนาวค่ะ ขั้นตอนการทำในวันนี้นะคะ ก็สุดจะง่ายแสนง่ายเลยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องมีเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆเลยนะคะ ขอแค่เรามีชาม ช้อน แล้วก็วัตถุดิบด้านหน้าของเรานี้ค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาค่ะ มะนาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็คนให้น้ำตาลทรายของเราเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำปลาแล้วก็มะนาวนะคะ สำหรับใครที่ชอบรสเปรี้ยวหรือรสเค็มเนี่ยสามารถเติมแต่งตามใจชอบได้เลยนะคะ โอเคค่ะ น้ำตาลทรายของเราละลายเป็นน้ำกับน้ำปลาน้ำมะนาวแล้วนะคะ ใส่พริกขี้หนูค่ะ พริกขี้หนูอันนี้ที่เราซอยที่เราหั่นไว้แล้วนะ อันนี้ถูกใจสายแซ่บเลยค่ะ อยากแซ่บเยอะใส่เยอะอาใส่เลย รับรองแซ่บชัวร์ค่ะ หัวหอมแดงซอยค่ะ หัวหอมแดงซอยนะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือ กุ้งขาวมันแห้งจากธนาพรีเมียมค่ะ กุ้งตัวโตๆกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ คลุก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 คนคนคนให้เข้ากันค่ะ ในระหว่างนี้เราก็ชิมรสปรุงเติมน้ำปลาเติมน้ำตาลได้ตามใจชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมน้ำยำที่เราทำกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง แซ่บลงตัวค่ะ แล้วก็จะบอกว่า กุ้งขาวมันแห้งของเราเนี่ยไม่มีรสชาติเค็มเลยนะคะ คือแบบว่าตามชื่อของเขาเลยกุ้งขาวมันคือรสชาติมันกลมกล่อมอร่อยใส่เยอะไม่เค็มค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำน้ำยำคลุกเคล้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราจะมาเทราดลงไปในไข่เค็มเลยนะคะ อันนี้เราก็ จัดตกแต่งให้สวยงามนะ กุ้งของเราจุกๆมากเลยค่ะ สวยหรือยังเอ่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ารับประทาน เมนูยำไข่เค็มกุ้งขาวมันแห้ง มีรสชาติที่หลากหลาย และสามารถปรุงได้ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ ทั้งไข่เค็มและก็กุ้งแห้งเนี่ยมีสารอาหารสำคัญ และสามารถสร้างความอร่อยให้กับเมนูนี้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนท่านใดที่ต้องการให้เราแนะนำวิธีการทำอาหารเมนูใดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดติดตามเพจ Tana Seafood ของเราด้วยค่ะ สามารถซื้อสินค้าของธนาได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือช็อปออนไลน์ได้ที่ร้านทิปช็อปที่ Shopee หรือ Lazada ค่ะ